รัฐบาลนะคะได้ยกระดับการปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยี โดยทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เน้นย้ำถึงหลักการป้องกันไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน เพื่อคุ้มครองประชาชนจากมิจฉาชีพออนไลน์ กลุ่มสแกมเมอร์เป็นปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติที่ปัจจุบันนะคะส่งผลกระทบรุนแรงต่อประชาชนและบั่นทอนความเชื่อมั่นต่อภาครัฐ รัฐบาลจึงได้ประกาศให้การปราบปรามสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติและมีการปราบปรามอย่างจริงจังโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แถลงผลปฏิบัติการรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ที่สามารถยึดคริปโตเคอเรนซีจากกลุ่มแฮกเกอร์ต่างชาติจนสามารถนำทรัพย์สินคืนผู้เสียหายได้กว่า 14 ล้านบาทและการทลายเครือข่ายลียงพัฒน์อดีตสมาชิกวุฒิสภากัมพูชาและยึดทรัพย์ได้กว่า 400 ล้านบาทพร้อมยืนยันว่าได้กำชับให้ระดับผู้บังคับบัญชาหน่วยงานดำเนินการอย่างเต็มกำลังหากพบว่ามีคนของรัฐเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์นอกจากนี้ค่ะก็ขอฝากประชาชนให้ยึดหลัก 3 ข้อคือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกหลอกลวง ขณะที่นายชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหารือถึงมาตรการป้องกันและปราบปรามการใช้อีเมลแนบลิงก์แอบอ้างหน่วยงานเพื่อหลอกลวงประชาชนโดยตรวจพบว่ามีการกดลิงก์จำนวน 3,000 อีเมลพบความเสียหาย 1 รายและเตรียมมาตรการช่วยเหลือเยียวยาซึ่งในเบื้องต้นนะคะได้กำหนดมาตรการปรับวิธีการส่งอีเมลแนบลิงก์ของหน่วยงานราชการโดยเฉพาะการขอข้อมูลส่วนบุคคลและเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีออกมาตรการป้องกัน